เอาละครับมาที่นี่ หลังจากเบิ่งคลิปเคลื่อนย้ายกันไปแล้วนะครับเนาะ มาต่อกันเลยลื้อเลยครับด่วนดีๆครับช่างแมน นะครับผมถือกล้องมาทันเลยตรงไหนเนี่ย เอาจัดไปสันนะครับตอนนี้กำลังปิ้งน้ำมันเครื่องออกอยู่นะครับพี่น้องครับ หม้อน้ำเนี่ยบอกว่าพร้อม ครับเริ่มจากถอดแผง oil cooler นะครับแผง <coughs> หม้อน้ำนะครับ ออกมาสก่อนนะครับ เราสิเห็นตัวเครื่องเลยนะครับ DC 70G ครับ อุ้มอยู่ที่ ตันหนึ่งนะครับ ปลดท่อน้ำนะครับ
ว่าในท้ายน้ำครับ
ใช้น้ำออกก่อน มันจืดมันจะจืด เอาออกแล้วครับ รวดเร็วอีหลีครับช่างแมน <laughs> เห็นเครื่องแล้วครับพี่น้อง นี่ครับ รูปร่างหน้าตาของเครื่องยนต์ DC 70 นะครับ เป็นเครื่องยนต์4สูบนะครับ ระบบการเผาไหม้แบบ Direct Injection นะครับ กำลังสูงสุดอยู่ที่70แรงม้านะครับ CC เครื่องยนต์อยู่ที่ 3,300 CC นะครับ โอ้โหหลุดมือ <laughs> ขั้นตอนต่อไปก็ เอา ฝาครอบตัวนี้นะครับ ออกสะก้อนนะครับ แท่นรองเบาะ เจ้าก็สีโล่งเลยครับปัจจุบัน ใส่เคสมายกออกได้เลยนะครับ เดี๋ยวเบิ่งน้ำกันไปเรื่อยๆครับ ต้องให้เครดิตช่างแม่นครับ คลิปนี้
สวัสดีครับวันนี้มา
อ่ะครับหลังจากถอด แท่นเบาะออกแล้วนะครับก็สิโล่งแบบนี้เลยครับพี่น้องครับ ขั้นตอนต่อไปก็ยกเครื่องลงนะครับโดยปลดสายไฟนะครับสายน้ำมันที่ ล่างเครื่องไว้อยู่นะครับว่าจะเป็นสายของปั๊มไฮดรอลิกนะครับ แล้วก็สายพาน ครับตู้นวดแล้วก็สายพานตัวเดินนะครับ แล้วก็สิมีน็อตยึดเครื่องอยู่สองฝั่งฝั่งละสองตัวนะครับ แล้วก็เอาเครนยกออกมาได้เลยนะครับ เพื่อความปลอดภัยครับตัวนี้ช่างแมนกำลังถอดขั้วแบตอยู่นะครับ เรือไฟฟ้าลัดวงจรนะครับ จุดสายไฟกับเข้าเครื่องกับที่อยู่ฝั่งนี้นะครับส่วนมากนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับปลดสายพานตัวเดินซะก่อนนะครับ แล้วก็สายพานตู้นวดนะครับ สายพานพัดลมใหญ่ครับ วิธีการปลดก็เอาสายพานตัวเดินออกซะก่อนนะครับ เราจะค่อยมาปลดคู่ในครับ นี่ครับ สี่เส้นนี่ราคาบ่ธรรมดาครับ สายพานสี่เส้นครับ ระหว่างที่รอน้องแมนปลดสายพานข้างหลังนะครับ เดี๋ยวผมจะปลดสายไฮดรอลิกนะครับ ที่เข้าหาปั๊มนะครับ มีอยู่สามเส้นหลักๆนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายครับ ยกเครื่องออกมาจากตัวรถนะครับ น็อตแท่นเครื่องสี่ตัวนะครับ ใส่เครนยกออกมารื้ออยู่ข้างนอกนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
เนี่ย คือวาง
เอ้า
อยู่ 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 อยู่
อยู่ก็ออกมาครับ บางๆ บางๆ นี่นะครับ เครื่องยนต์รถเกี่ยวครับ หัวใจของรถเกี่ยวครับ มา มาเลย มาเลย มา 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 เฮ้ย เดี๋ยว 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 สายอะไร เอาไปวาง เออ วางไว้ตัวแดง ขึ้นอีก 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 มา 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 โอเค วาง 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 วางเลย โอเค เรียบร้อยครับ เดี๋ยวชิ้นส่วนการรื้อภายในเครื่องเดี๋ยวเป็นคลิปต่อไปนะครับเนาะ คลิปนี้ประมาณนี้ครับ ฝากพี่น้องกดไลค์กดซับสไครบ์นะครับ เดี๋ยวพ้อกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ